กับงานวันนี้ค่ะแมวก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานคนีวานะคะเพราะว่าก็เป็นคนรักหมาแลแมวมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็นีใจเวลาที่เห็นแบบคนที่รักสัตว์แล้วพร้อมที่จะให้การดูแลให้กับสัตว์เลี้ยงของตัวเองแบบอย่างที่ดีที่สุดมาชอบเวลาถึงคนมาร่วมตัวกันแล้วได้มาพูดคุยเรื่องสัตว์เลี้ยงค่ะไอ้เู่ถึงความเป็นทาสแมวของเรามันข้างแค่ไหน คือจริงๆจะต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนเป็นคนแบบเลี้ยงแต่หมาไม่เคยเลี้ยงแมวจนกระทั่งเจอสนิเกอร์เนี่ยซึ่งสนิเกอร์ก็เป็นแมวที่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเบบีแล้วพอมาเลี้ยงได้เลี้ยงเขาจริงๆอะ่ะแล้วเพิ่งจะมาเริ่มเห็นความแบบน่ารักของแมวตอนที่ได้เลี้ยงเองกับมือจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแมวเป็นสัตว์ที่เขามีความผูกพันที่มันเป็นแบบ lation s h i p ระหว่างเรากับแมวตัวตัว,ตวนั้นแบบมากเป็นพิเศษเขาจะแบบมีความสบายใจกับมนุษย์ของเขาอย่างเดียวเงีนะ้ยค่ะเพราะฉะนั้น เวลาเป็นท่านแมวก็รู้สึกว่ามันเป็นวงการที่เข้าแล้วออกยากจริงๆค่ะคนใหญ่ท่าสแมวจะแมวง้อของเราง้อบ้างไหมเยอะเยอะไหมไม่งออค่ะเลี้ยงแมวตัวเดียวแล้วก็ไม่ด้แข็งได้คือจริงๆเป็นคนที่พยายามหลักๆคือแมวอาจจะมาในจังหวัดที่ก็ค่อนข้างหมดไปไม้เดือมือแล้วก็จะพยายามแบบว่าเอออย่าเพิ่งเอาสัตว์เลี้ยงอะไรเพิ่มเติมเข้าบ้านก่อนเพราะเราก็อยากที่จะเขาเรียกอะไรเหมือนมีด เวลาให้เขามากพออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้อย่างทั่วถึงด้วยอะไรเงี mm ้ยก็เลยไม่อยากไม่กล้าเอามาเยอะกว่านี้แล้วเราแพ้อะไรต้องในความเป็นแมวน่าจะความอ้อน,นคือจะแบบมาซุกมาแบบแล้วมันจะมีความแบบเขาเรียกอะไรอะความรู้สึกดีในเวลาที่แมวเขามาอ้อนเราแล้วเขาเอาเราคนเดียวเห uh huh. มือนกับว่าเขารักเราแต่เขาหยิ่งกับคนอื่นนะอะไรเงี uh ้ย huh. แบบก็คือเหมือนรักเราเราก็จะรู้สึกเออเราพิเศษอะไรเงี mm ้ย hmm. คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่แบบ ธาดแมวจะหลงแมวเพราะว่าแมวเขาจะแบบรักเจ้าของเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ฝากคนชอบแมวว่าต้องดูแลยังไงหรือว่าต้องเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆเรื่องอาหารการกินก็เป็นเรื่องที่สาคัญมากสําหรับทั้งสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยแต่จริงๆอ่ะคืออยากจะให้นึกถึงอาหารแมวที่ดีแล้วก็ครบสูตรแล้วก็เลือกสูตรที่มันตรงกับสายพันธุ์ของแมวเราแล้วก็ตรงกับสุขลัสุขภาพร่างกายของแมวเราเพราะจริงๆอ่ะ แมวเป็นสัตว์ที่เซนซิทีฟต่อปัญหาที่เกี่ยวกับลำไส,ส้เกี่ยวกับระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอาหารที่เป็นสูตรที่ลงตัวกับแมวของเรานะคะแล้วก็ที่สารอาหารครบถ้วนซึ่งคานิว่าก็เป็นหนึ่งในช้อยที่เหมาะสมสําหรับหลายๆคนแล้วก็แมวที่มีปัญหาต่างๆนานาที่เราถามเรื่องตอนนี้ชีวิตเราดูมีความสุขผ่านจากการโพสไอจี ID. ทั้งชุดใยน้ำเอเอทั้ง่น่รู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้ก็นานๆทีได้ไปทะเลก็ ต้องถ่ายซะหน่อยแล้วนานๆทีก็ได้ไปกับพักแบบเพื่อนพักพวกที่แบบเออเป็นสายทำคอนเทนต์ยอะไรเงี้ย <swimming. S 2> ก็มีถ่ายรูปบายย้างอะไรเงี้ยคนก็เข้ามาแซวเยอะถึงหุ่นแบบโอ้โหเมอินชาเจคกี้แบ้วก็แซกแล้วก็ก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นก็อายุยิ่งเดินขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าเออคนจะต้องแบบพยายามมากขึ้นในการดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยทั้งนี้ถือว่าสุดที่สุดเลยก็มันก็น่าจะพอๆกันในหลายๆครั้ง <ii> ก็เป็นฟิลปก,กติของเราที่เราแบบเออเรา happy แฮปปี้เวลาที่เราแบบเออได้ไปกับเพื่อนสาวอะไรอย่างเงี้ยก็ลินลี่บอกว่าเรามีความสุขมากพี่ถามเลยพร่บอกตั้งแต่เราโสดเรามีความสุขมากรู้สึกยังไงบ้างกับคาพูดนี้เพื่อนบอกว่าเราแบบปลื้มปิ่น <ขอ S 1> จนเพื่อนจะผ่านได้ <c oughs> ก็คือเป็นคนแบบเราจริงๆก็คือเป็นคนที่โชคดีที่แบบรอบตัวเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่เคยอยู่ว่างเราก็จะอยู่กับเพื่อนตลอดไม่กลุ่มนี้ก็กลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่วัยเราแบบมันอยู่ในวัยที่เออรู้สึกว่า เราก็มีโอกาสได้โฟกัสงานโฟกัสชีวิตตัวเองได้หันมาแบบรีเฟล็กว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตนี้เราอยากจะทําอะไรเราอยากจะพัฒนาธุรกิจอะไรไหมอะไรอย่างเงี mm ้ย hmm. เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาในชีวิตที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มแบบเริ่มจะลงตัวเข้าที่เนาะเหมือนเราผ่านช่วงวัยรุ่นมาพอเราแบบโอเคเข้าวัยทาง,งานเราก็เหมือนได้ลองทํางานหลายๆแบบได้เจอผู้คนหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงีง้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่อายุเท่านี้แบบไปแบบโอเค ทำงานมาสักพักแล้วเราเริ่มรู้ว่าเออจริงๆชีวิตตัวเองเราจะไปในเวไหนต่อทั้งแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องแบบกลุ่มเพื่อนเริ่มเห็นชัดว่าเออใครที่จะอยู่ในชีวิตของเราไปยาวๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออพอเราสดเราก็สวยขึ้นจริงๆไหมอะไรเงี้ยตอนตอนไม่สดไม่สวยหรอสวยแต่พอมสดแล้วมันก็ยิ่งร้อนแรงไปกว่าเดิมไม่หรอกคิดว่ามัน ก็อาจจะเป็นด้ยวยความที่เออมีเวลาว่างแบบบางทีแบบแต่งตัวมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือออกไปเจอผู้คนมากขึ้นก็เลยอาจจะแบบเห็นหน้าบ่อยขึ้นหรือเปล่าอ,อะไรเงี้ยแบบตามรูปตามโซเชียลอะไรเงี้ยจริงๆมันชินมาเพราะด้วยความที่เราจะชีวิตมารีก็คือโสดไม่นานก็จะมีมีแฟนแลแต่ตอนนี้มันคือโสดค่อนข้างที่สุดว่าเราใช้ชีวิตโสดพิเศษเต็มที่มาก คือมันก็ม,นกมันก็เต็มที่ตลอดปกติคือจะเป็นคนแบบปล่อยฟรีตลอดอยู่แล้วคือก็ใช้ชีวิตปกติปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามจังหวะเลยอะไรเงี้ยแต่พอสดครานี้มันดูเหมือนนีความเป็นที่อยากที่ต้องคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องที่แบบเออคนเข้ามาจีบไหมหรือว่าอย่างนี้ได้ไหมคือจริงๆมันก็มีเรื่องอื่นให้คิดตลอดอยู่แล้วนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คือปกติเป็นคนไม่เคยวิ่งเข้าหาวิ่งไขว่ขวาหาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบก็อยู่เฉยเฉยเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะเจอใครที่ ดีในถูกเวลาถูกสถานที่อะไรเงี้ยก็ใายวากันไปแล้วเรารู้สึกยังงเพราะว่าความสดของเรามันมักจะสดไม่ได้นานระยะเวลามันจะแป๊บเดียวแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่าเข้ามาอีกแล้วเล่นกับไฟก็อันนี้ก็น่าจะนานสุดแล้วก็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 ดีเหมือนกันก็ดีแปลกใช้คำว่านานสุดเหรอนี่เท่าไหร่กันเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่กี่สามก่อนตอนที่มันไม่นานมาประมาณเท่าไหร่ช่วงเวลาเวลาคือส่วนใหญ่มันก็จะแบบโอเคก็มีคนเข้ามาคุยอะไรอย่เงี้ยบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า อันนี้ก็เหมือนด้วยความที่เราก็มีความอยู่บ้านกับสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเยอะ,อะแล้วก็อยู่กับเพื่อนก็จะอยู่แต่กับกลุ่มที่แบบอยู่กันแค่นี้อะไรอ่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกไปแบบ,บว่บาโหแบบเจอผู้คนอะไรเยอะแยะมากมายอาจจะแบบเหนื่อยอ <c oughs> คือเหนื่อยกว่าตอนเด็กๆเนาตอนเด็กๆเราจะมีพลังออกไปทําความรู้จักกับคนนู้นคนนี้อะไรอ่างเงี้ยแต่ว่าคราวนี้สดก็คือต้องเรียงลันดับไว้ว่าอะไรสําคัญที่สุดในชีวิตเราเรียงนะ ก็ไม่เหลียงคิดว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันแหละอยู่ที่ว่าอะไรจังหวะจะมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ยมันก็คงขึ้นอยู่กับไทม์ไลน์ของชีวิตแต่ละคนอย่างที่บอกว่าครั้งเนี้ยเปิดเปิดรับเปิดรับเปิดรับผู้สมัครเหรอก็ปกติค่ะเหมือนเดิมคือเป็นคนแบบไม่ค่อยปิดใจอยู่แล้วแต่คือเป็นคนค่อนข้างตามใจแบบตามใจตัวเองตามฟีลลิ่งไม่ค่อยแบบไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายแสดงว่าเขาเก็บกับไรดง่ไม่ได้แอมเราแน่นอน คิดว่าถ้าคนจะเข็ดกับความรักมันน่าเสียดายเนาะจิ้งจ้าชิไม่คนคือมันมีคนบนโลกตั้งเยอะตั้งแยะให้เรารู้จักอ่ะมันมีแบบไม่ว่าจะเป็นแค่แบบเพื่อนเวลาชิบชิบแบบเพื่อนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเออการแบบได้รู้จักคนใหม่ๆมันก็ไม่ควรจะปิดกั้นตัวเองในอย่ทุถูกแน่เลยอย่างความรักที่ผ่านมามันได้นํามาใช้หมดเยนกับความรักครั้งต่อไปอยู่แล้วคิดว่าทุกคนก็เป็นอยู่าง มีเข้าตาบ้างยางมีเข้าตาบ้างหรือเพื่อนเพื่อมีมาเร่อง่ไปสมัครนะเป็นแม่ื่อก็ยังไม่อะไรขนาดนั้นแค่แบบว่าเออก็อยู่อย่างแฮปปี้ดีกว่าแล้วก็อยู่เราได้โฟกัสเราได้อยู่บ้านกับหาแมวบ้างเออได้ทํางานงานอะไรที่เราเคยอยากจะเริ่มต้นทำเราก็มีโอกาสได้ไป explore อะไรหรือเพื่อนเพื่อชอบให้โสดอะไรนะเพื่อนเพื่อชอบให้โสดไหมหรือว่าอยากอยากเชียร์ให้มีเป็น คือคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ว่ายัดเย็ดใครให้ไม่ได้คือมันคือมันคือมันคือมัเคือมันคืองเนคือมรนคือมันคือม็นคือมันคือบบนรือาันคือมันรือมันคือมันคือมันคือมับคือมันคืมันคือรอย่าอเงี้ยอ้วนแหละวนาเอมัจะชอบคน้ือมัะไรอมันคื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 มันคือมักคือมันคือมันคือมันคก็มันคมันก็ไมันคิดว่า คือคิดว่าการที่เรามีกำแพงมันแค่ปิดกั้นโอกาสตัวเองไม่ให้ได้แบบ explore คนที่เขาอาจจะดีก็ได้แล้วอย่างนั้นวันนี้คือพอสดแล้วมันได้โฟกัสเรื่องงานเราต่อจากนี้ไปเราจะทําอะไรบ้างเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ก็บอกว่าเราก็เริ่มมีธุรฐฐกิจนู่นนี่นั่นสอวนรหงกันก็จริงๆก็มีโอกาสได้แบบโฟกัสธุรกิจที่นอกเหนือจากวงงการบันเทิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดที่เหมาะสมของเราแหละเพราะเราก็อยุดตรงนี้มา ก็สิบกว่าปีแล้ว,นลวเนาะเราก็รู้สึกว่าเออมันถึงจุดที่ควรจะทําอะไรที่มันมั่นคงแล้วก็ส่งกับอายุเราแล้วก็ที่มันมั่นคงวิตสุดท้ายแล้วคนในวงการยังยังเ,เป้าหมายเลวอย่รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าอย่างไรกับสิง่งที่มันเกิดข <ๆๆ S 2> ึ้นแมดว่าไม่ได้รู้สึกว่าคือส่วนตัวไม่ได้คิดว่าอาชีพหรือว่าประวัติคนหรือว่ากลุ่มเพื่อนคนไม่ได้คิดว่ามันเอฟเฟกต ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงในชีวิตจริงอะไรเงี้ยคิดว่าทุกๆคนนะ่ะมันสามารถที่จะแบบว่าเออไปทับใจต่อกันและกันได้หรือสามารถที่จะแบบเออเป็นคนที่ดีต่อกันและกันได้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะชีวิตของคนสองคนมาเจอกันมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นก็รอดูนะว่า ในปีนี้จะมีไหมก็รอดูค่ะโอเคคก็คือไม่อยากโสดนานกว่านี้หรือว่าอย่างเฉยๆมีความสุขดีาสรุปเดือนหน้าอ่าเงาใครจับมือกับใครอย่างนี้เหรอขอบคุณค่ะขอบคุณคัะโอเคค่ะ